เอ้ยเดี๋ยวจะได้เพิ่มอีกหน่อยนะ
สามเอ็ดกุมภาไง
ผลมาวันที่เจ็ดนี่แล้ว
ฝนมาวันที่เจ็ดจะได้
มันมาที่ไหนไม่รู้นะ
จะได้เขียวขึ้นอีกหน่อย
เวลาตัดแล้วจะได้โป่งเลย
อันนี้อันนี้กะไร่ละกี่ตันเนี่ยมันเนี่ย
ได้สองตันก็
สองตันไง
เนี่ยทั้งนั้นลก
อืม ลงทุน ไร่เท่าไหร่ถ้าปลูกอ่ะ พันอ้อยเอ้ยพันตัวเองไง
ตัวเองรถตัวเอง
โอ้ก็ปุ๋ยยา
สี่เมตร
ข้าวปุ๋ยก็ของเกษตรเท่ากับสำนักงานเกษตรเขา
นี่ขุดตันเท่าไหร่เนี่ย
เร็ว
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
ทางออกตรง
ปุ๋ยปุ๋ยยาประมาณไร่ละสองร้อยห้าสิบได้ไหม
อะไรนะ
ปุ๋ยยา
ต้องเข้าทางบ้านล้อคลองไม่ได้
สองร้อยห้าสิบก็เป็นห้าร้อย ค่าปลูกอีก
คลองก็คว่ำกันอยู่กระจาย
สองร้อย
คลองสองซ้ายคลอง
สองร้อยห้าสิบ
ไร่เจ็ดร้อยบาท
เจ็ดร้อยกว่าบาท อืม
เข้าออกทางบ้านเอา
อันนี้ไม่อันนี้ไม่รวมน้ำมันรถตัวเองนะ
ไม่รวมไม่รวม
ค่าแรงตัวเอง ก็ถ้ารวมก็ประมาณลงทุนไร่ละพัน
พันกว่า
พันก็กว่าพันห้า ได้ไหม
ไม่ถึงก็ใกล้เคียง
โอ้พันห้าอืมไร่ละสองตัน
แค่ขายงัวเลี้ยงแขกเท่านั้นเอง
ไอ้เนี้ยมันแย่ไงมันปลูกตาย
เออปลูกเอ้า
แต่ก่อนได้เจ็ดตอนะอ้อย
ตันตันเท่าไหร่เนี่ย
สองพันสองห้าสิบ
สองพันสองห้าสิบ ก็ตีละสี่พันสี่สี่พันห้าตอนเนี้ย หักทุนก็เหลือกำไรอยู่ อืมอืม
เนี่ยแต่ก่อน
ขึ้นยังอ้อยขึ้นยัง
เนี่ย
อ้อยขึ้นไหม
อืม
ทำอ้อยเจ็ดตอ
พันอ้อยตันเท่าไหร่
น้ำจากสระโน้นมา
พันหก พันพันเดิมนะถ้าพันใหม่กับพันแปด
กี่ตันน่ะสิบล้อลง
อ่า
ขนม
ฮะ
สิบของปลาสุทิน
ของผมก็ขายนะพันอ้อยแล้วครับไม่ตัดเข้างาน
เดี๋ยวสัมภาษณ์ชาวไร่มันหน่อยดิ จะมาปลูกอ้อย อ้อยลงทุนไร่ละ
ตรงนั้นไม่กล้าเล่น
ห้าหกพัน
พัน
โตช้า
ก็เฉลี่ยถ้าข้ามแรงก็สิบห้าตัน ถ้าตันละพัน ก็หมื่นห้า
ปลูกเลยนะ
เออ
อืมเอาหนึ่ง
ก็ยังเหลือกำไรถ้าทำได้ไร่ละสิบห้านะ
มันดีกว่าใช่ไหม
ทำไม่ได้อะห้าสิบละ
ถ้าสิบก็จะเสมอทุนนะดิ
เสมอตัวนะ
ตรงนั้น
จะเหลือนิดหน่อยถ้าสิบอ่ะ ก็ลงทุนก็ ห้าหกพันเนี่ยปลูกใหม่นะ
ทำเรื่อง
อ้อยมันดีอย่าง
แต่มันไม่ต้องไม่ต้องปลูกทุกปี
ปลูกต่อหนึ่งไปได้สองสามปี
ไม่มีอ่ะ
หน้ารื้อมันออกไปซีกนะ
เออ
ไปกันนะ
ไปรูดมา
เนี่ยอีแปลงนี้มีน้ำหน้าปลูกเนี่ยดินดีนะเนี่ย
เนี่ยเคยได้เจ็ดตอ
เนี่ยเขามีสระ
อืมโอ้ถ้าเจ็ดต่อยิ่งกำไร อ้อย อ้อยยิ่งปลูกได้หลายต่อยิ่งกำไร
แต่ก่อนทำอยู่โน่น
น้ำหนักอ่ะ มันอยู่ที่ว่ายิ่งต่อสูงอ่ะ เรายิ่งเราต้องเพิ่มปุ๋ย ถ้าเราไม่เพิ่มปุ๋ยอ่ะผลผลิต
เนี่ยแต่ก่อน
ผลผลิตมันก็ไม่ได้ขึ้น
ใช่
กระเด็นไป
ถ้าอ้อยต่อสูงเราก็ต้องใส่ปุ๋ยเพิ่มขึ้น รักษาต่อให้ได้นานๆนะยิ่งกำไรเยอะ
ใส่ปุ๋ยใส่ขี้ไก่ทั้งนั้นเนี่ย
อืม โอเค
ก่อนทำนี่โอ้โหแถบนี้ล้มนะ
ริปเปอร์ดูเลย
ล้มไวเลยเนี่ย
อืมก็สนุกดีทำหลายๆอย่าง เดี๋ยวปลูกอ้อยด้วยเลยฮะ
ก็เขาแหลมมันนะ เขาแหลมเขาทำประทุนนะ
สนใจติดต่อนะเดี๋ยวนี้มีเครื่องจักรมาบริการแล้วก็มาปลูกอยู่นะเห็นปะล่ะ
อ่า
รถทีมรถไถนะ
มันใช้
มันเสร็จเลยไร่เท่าไหร่นะทำอย่างนั้น
หกพัน
หกพันเสร็จเลยนะ
เต็มที่ไม่เกินหกหกพันห้าแล้วหกพันสอง
แต่
รวมพันด้วยปะ
รวมหมดเลย
รวมหมดค่าพันค่าปลูก
เออ
พร้อมย่าง
ตอนนี้ถ้าเกิดระบบน้ำอ่ะเราก็เสริมให้ ถ้ามีระบบน้ำมีระบบน้ำหยดก็อีกแปดเจ็ดแปดพันแต่มันก็คุ้มนะน้ำหยดอ่ะมันมันการันตีให้เราได้ว่าถ้าอ้อยขึ้นแล้วอ่ะผลผลิตมันต้องสิบห้าสิบสี่สิบห้าตันนะแต่น้ำต้องพอนะ
น้ำอยู่ตรงนี้ลูกเล็กๆนะ
อืม
ลูกโน่นลูกน้ำ
อ่า
ก่อน
มีมีแหล่งน้ำพอเวลาแปลงเนี้ย
โอ้เนี่ยนะน้ำ
เออถ้าจะปลูกเนี่ยต้นฝนนี่ก็เอาได้เนี่ย
แต่มัน
พอมันไม่เสี่ยงล็อกพื้นที่ตรงเนี้ย
มันยังไม่ยาก
ของนักไทยเขาก็สระลูก
เออ
นะ
ถ้าถ้าอยากก็ติดต่อ
ปลูกไอ้นั้นเออ
ไปไล่เลย นี่นี่
อันนี้ยังเค็ดอยู่
ในพื้นที่
ตากหลายแดดจัด
นี่รถตัดหมาไม่แดดหลายแดดหรอก
ตัดยากอย่างหนึ่งมันหินมันเยอะ
หินเยอะนะ
หิน
มันตัดยากหินเยอะ
หินหินก้อนเล็กๆ เท่ากำปั้นไม่เป็นไรนี่ผมยังไม่เห็นหินเลยเนี่ย
ไม่ตากได้ยังไง
เป็นเป็นที่ที่
เออ ถ้าเป็นที่ที่เราเก็บเอาพอปลูกปุ๊บมันขึ้นแล้วก็เดินเก็บ
กระดูกมันมันเป็นหินเป็นรูเป็นโพรง
เออเออ
พอโรงงานเปิด
ไม่แจ้งเอา
อืม
พอโรงงานเปิดหีบปุ๊บให้มาตัดไม่ยอมมาตัดกันตอนนี้ฝนมันตกโชยกันเนี่ย
เดี๋ยวชวนคุยไม่ได้ขุดมันไม่เสร็จอีกนะ
ไม่เสร็จเลยแต่คิดจะเสร็จสักหน่อยไม่เสร็จแล้วเนี่ย
โอเค โอเคตอนนี้ก่อนนะครับ